สวัสดีค่ะนักศึกษาคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนทบทวนกันถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะคะ จุดประสงค์นะคะ เมื่อนักศึกษาเรียนจบบทนี้แล้วนะคะนักศึกษาจะต้องบอกคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตได้นะคะ และจะต้องบอกลักษณะของชื่อวิทยาศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตได้นะคะนอกจากนั้นนะคะ จะต้อง บอกลำดับชั้นนะคะในการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตได้และบอกการจัดแบ่งอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตออกเป็นอาณาจักรตามแนวความคิดของวิทเทเกอร์ได้นะคะ แบบทดสอบนะคะ มีอยู่4ข้อข้อที่1จงบอกคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต ข้อที่2จงบอกลักษณะของชื่อวิทยาศาสตร์ข้อที่3จงบอกลำดับชั้นในการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิต และข้อที่4ปัจจุบันนี้นะคะมีการจัดแบ่งอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตออกเป็นกี่อาณาจักรตามแนวความคิดของวิทเทเกอร์ สิ่งมีชีวิตนะคะ ภาษาอังกฤษว่า organism นะคะสิ่งมีชีวิตคืออะไร คือหน่วยที่ต้องใช้พลังงาน มีคุณสมบัติทั้งทางกายภาพและชีวภาพดังต่อไปนี้นะคะ1นะคะสิ่งมีชีวิตจะต้องกินอาหารนะคะเพื่อสร้างพลังงานและการเจริญเติบโตนะคะ โดยพืชสามารถสังเคราะห์อาหารขึ้นเองได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะหรือโฟโตซินเทซิสนะคะ ซึ่งต้องการพลังงานจากแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนน้ำตาลและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อให้เป็นน้ำตาลนะคะส่วนสัตว์นะคะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้จึงต้องกินอาหารจากแหล่งอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นกินพืชด้วยกันหรือ กินสัตว์นะคะ คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตข้อที่2นะคะคือการหายใจ นะคะสิ่งมีชีวิตจะต้องมีกระบวนการหายใจนะคะเพื่อนำออกซิเจนนะคะเข้าไป สันดาปนะคะหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะทางเคมี ให้ได้ พลังงานออกมาจากอาหารที่กินเข้าไปนะคะที่เราเรียกว่ากระบวนการเมแทบอลิซึมนั่นเองนะคะ คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตข้อต่อไปนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือ นะคะจะต้องมีการเคลื่อนที่ ได้ด้วยตนเองนะคะหรือ อาจจะเคลื่อนที่ได้ตลอดชีวิตหรือเคลื่อนที่ได้ บางช่วงของชีวิตนะคะ คุณสมบัติข้อที่4ของสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องมีการเจริญเติบโตนะคะ ถ้าเกิดว่าเก้าอี้เราวางไว้10 ปี พอมาดูนะคะ ถ้ามันไม่พังไป มันก็โตอยู่แค่นั้น นะคะแต่ถ้าสัตว์ ตัวเล็กๆวางไว้นะคะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเจริญเติบโตตั้งแต่มันเกิดนะคะจนถึงตัวเต็มวัยนะคะ ข้อที่5สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการขับถ่ายนะคะการขับถ่ายในที่นี้หมายถึงการขับถ่ายของเสียที่เกิดจากการสันดาปอาหารหรือเกิดจากขบวนการเมแทบอลิซึมนะคะ ของเสียที่ขับออกมานะคะจะอยู่ในรูปของ น้ำนะคะถ้าเป็นในสัตว์นะคะก็ในรูปของเหงื่อของ ปัสสาวะหรือปะปนออกมากับลมหายใจนะคะถ้าเป็นพืชก็ ออกมาทางปากใบโดยการคายน้ำนะคะ คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตข้อที่6นะคะสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ เมื่อมีสิ่งเร้านะคะ จากภายนอก นะคะมา เขาเรียกว่า เข้ามาในช่วงชีวิตนะคะ จะต้อง ตอบสนองนะคะเช่นเห็นไหมคะดังรูปนะคะถ้าเป็นสัตว์ เดี๋ยวมองไปดูตัวอะไรมันมานะคะ จะทำยังไงดีจะวิ่งเข้าหาหรือจะวิ่งหนีหรือจะอยู่เฉยๆ ถ้าเป็นพืช ระวังพืชไว้ใกล้ๆหน้าต่างนะคะที่มี แสงส่องผ่านเข้ามาพืชจะ โค้งงอเข้าหาแสงนะคะทั้งนี้เพื่อนำ เพื่อให้ ส่วนโครงสร้างของเขาสัมผัสกับแสงเพื่อให้ ได้มีกระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะจะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเป็นไงคะ พอมีปลาทูมา รีบยกมือไหว้เลยนะคะเพราะอยากกินปลาทูนะคะเห็นไหมคะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าโต๊ะเก้าอี้ลมพัด อากาศร้อนแสงแดดส่องมา มันวิ่งหนีไหม ไม่ได้วิ่งหนีเคลื่อนที่หนีไหมไม่ได้เคลื่อนที่ นะคะ ต่อไปข้อที่7สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการสืบพันธุ์คุณสมบัติข้อนี้นะคะ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีกระบวนการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตนะคะให้ดำรงอยู่ต่อไปนะคะไม่เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์เอาไว้เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์นะคะโต๊ะเก้าอี้ระวางไว้10ปี20ปี1ตัวก็1ตัวอยู่แบบนั้น2ตัวก็2ตัวอยู่แบบนั้น10ตัวก็10ตัวอยู่แบบนั้น ลองเอาสุนัข หรือแมวนะคะเอาที่เป็นชนิดเดียวกันนะเพศผู้เพศเมียมีอาหารกินเรียบร้อยเอามันขังอยู่สิคะ รับรองปีหนึ่ง <laughs> อาจจะจาก2ตัวเนี่ยอาจจะเป็น10ตัวก็ได้นะคะสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์นะคะข้อนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตเลยนะคะ กระบวนการสืบพันธุ์ อันนี้เป็นแผนผังไดอะแกรมนะคะ ของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้นะคะข้อที่1อาณาจักรโมโนราอันนี้คือสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่อยู่ต่ำสุดหรือวิวัฒนาการน้อยที่สุดนะคะ วิวัฒนาการสูงขึ้นมาก็คือข้อที่2อาณาจักรโปรติสตาข้อที่3อาณาจักรเห็ดราหรืออาณาจักรฟังจายนะคะสูงขึ้นมาจากฟังจายนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรพืช สูงสุดก็คือสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์อันนี้คือตามลำดับวิวัฒนาการนะคะ สิ่งมีชีวิตในโลกนี้มีมากมายหลายชนิดซึ่งแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดแบ่งสิ่งมีชีวิตให้เป็นหมวดหมู่เพื่อความสะดวกในการศึกษา เพื่อสะดวกที่จะนำมาใช้ประโยชน์เพื่อสะดวกที่จะเรารู้เขารู้เราเนาะสิ่งมีชีวิตในโลกนี้น่ะมันไม่ใช่มีแค่มนุษย์เท่านั้นนะคะมันมีพวก สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอีกอาจจะเป็นสัตว์เป็นพืชเป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อรา เราไม่สามารถจะมองเห็นมันได้นะคะก็มีเราจะต้อง ศึกษา นะคะว่า ไอ้สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี้ยนะคะมันมีลักษณะเป็นอย่างไรจะเป็นโทษต่อเราไหม และในขณะเดียวกันนะคะเราก็จะต้องไม่ไปทำลายเขาด้วย นะคะ รู้เขารู้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบนะคะ ทีนี้ เราจะไป ศึกษาเขาเนี่ยนะคะ การที่เราจะศึกษาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะสิ่งมีชีวิต ขณะนี้นะคะมีประมาณมากกว่า 1.5 ล้านชนิด นะคะ ขณะเนี้ยที่เราพูดอยู่เนี่ยบางชนิดอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว extinction ไปแล้วนะคะบางชนิด อาจจะเกิดขึ้นมาใหม่เป็น new species เพราะนั้น เราจะไปรู้ทั้งหมด1 ล้านกว่าชนิดนี้ไม่ได้นะคะเราไม่สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้หมดเราก็จะต้องจัดแบ่งกลุ่มหรือจัดแบ่งหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ วิชาที่ว่าด้วยการจัดแบ่งหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตนี้นะคะเราเรียกว่าวิชาอนุกรมวิธานนะคะภาษาอังกฤษว่า taxonomy นะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดา แห่งวิชาอนุกรมวิธานคือคาร์โลลัส ลินเนียสนะคะท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวสวีเดนนะคะอันนี้ก็เป็นรูปร่างของท่านนะคะ เราถือว่าเป็นบิดาแห่งวิชาอนุกรมวิธานเลยนะคะ ทีนี้ เราจะจัดแบ่งหมวดหมู่มันได้นะคะเราจะต้องรู้จักชื่อของสิ่งมีชีวิตด้วยนะคะซึ่งชื่อของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะที่เราจะ เรียนกันในวิชานี้มี3แบบด้วยกันนะคะชื่อแบบแรกชื่อแรกก็คือชื่อสามัญหรือ common name นะคะ ชื่อที่สองชื่อท้องถิ่นหรือ local name และชื่อที่สามชื่อนี้สำคัญที่สุดที่เราจะเรียนและเน้นที่สุดเลยคือชื่อวิทยาศาสตร์ scientific name นะคะ ชื่อสามัญนะคะชื่อสามัญก็คือ ชื่อทั่วๆไปที่เรารู้ว่านะคะ อาจจะตั้งขึ้นตามรูปร่าง ตามถิ่นกำเนิดหรือสถานที่ที่อยู่ก็ได้เช่นปากกาทะเล หอยมุก ต้นแปลงล้างขวดเป็นต้นนะคะซึ่งไอชื่อดังกล่าวเนี่ยนะคะมันก็จะเรียกกันแตกต่างกันไปนะคะในแต่ละ ภูมิภาคนะคะแต่ว่าถึงด้วยว่าจะรู้กันทั่วๆไปก็จริงแต่บางทีมันก็ถ้าท้องถิ่นห่างไกลกันบางทีมันก็ มีได้หลากหลายเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะปากกาทะเล รูปร่างเหมือนปากกานะมีฐาน ตรงนี้ด้วยนะคะมีฐานตรงนี้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นสัตว์นะคะอยู่ในทะเลรูปร่างคล้ายปากกาก็เรียกว่าปากกาทะเลค่ะ หอยมุกเห็นไหมคะมันสร้างมุกได้นะคะเราก็เรียกว่าหอยมุก ต้นแปรงล้างขวด ลักษณะโครงสร้างของดอกมันเหมือนกับต้นเหมือนกับแปรงล้างขวดนะคะเนี่ยนะคะต้นแปรงล้างขวด ต่อไปชื่อท้องถิ่น local name นะคะ เป็นชื่อที่เรียกเฉพาะถิ่น อันนี้จะยิบย่อยไปกว่าชื่อสามัญนะคะ อ่ะมาครูยกตัวอย่าง ฝรั่ง ภาษาไทยกลางเรียกฝรั่ง ภาษาอังกฤษเรียกกัวว่า ภาษาสเปนเรียกกัวยาบ้า ภาษาโปรตุเกสเรียกว่า กวยบ้า สุราษฎร์ธานีเรียกย่าหมู ตรังปัตตานีแถวแถวภาคใต้สุดเรียกสมพู่ ภาคเหนือแถวเชียงใหม่เรียกมะก๋วยมะก๋วยกา แม่ฮ่องสอนเรียกมะกา ตากเรียกมะจีน ทางมาลายูนราธิวาสเรียก ยะมูปูเตปัญญานะคะ โอ้ เรียกยากเนาะภาษามาลายูนะคะ ภาคใต้นะคะที่ไม่ใช่ใต้สุด เรียกยามุหรือย่าหมูหรือย่าวันนะคะ ภาษาอีสานเราเรียกอะไรคะมักซิดานะคะ เห็นไหมแค่ประเทศเดียวกันเนี่ยนะคะ ยังมีหลากหลายชื่อขนาดนี้แหละอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเกิดว่า เราต้องติดต่อสื่อสารกับต่างชาติ เช่น สักวันหนึ่งนะคะฝรั่งเกิดโรคระบาด แต่มีนักวิทยาศาสตร์ที่เขาสามารถคิดค้นวิธีกำจัดโรคนี้ได้นู้นไปอยู่แถวขั้วโลก กว่าจะสื่อสารกันได้ว่ามันคือฝรั่งสร้างความเสียหายไปไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ เราจึงมีชื่อที่เป็นสากลขึ้นมา ชื่อนี้มีหนึ่งเดียวในโลก เป็นสากลเลย นักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการ หรือผู้ที่มีความรู้ที่ไม่ใช่ว่าเป็นชาวถิ่นจริงๆ ใช้ชื่อนี้เพียงชื่อเดียว เราเรียกว่าชื่อวิทยาศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษว่า scientific name นะคะ บุคคลแรกนะคะ ที่คิดค้นวิธีการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือท่านคาโรลัสลินเนียสนั่นเองนะคะ ดังนั้นท่านจึงถูกยกย่องให้เป็นบิดาของการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะเนี่ยชื่อวิทยาศาสตร์ของฝรั่งนะคะไซเดียมกัวจาวาไม่ว่าที่ไหนก็ตามขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ทางยุโรปทางเอเชีย อินเดียพม่า ชื่อเดียวใช้ชื่อเดียวเท่านั้น คือ Psidium guajava พูดถึงตัวนี้นั่นคือฝรั่งนะคะ ตัวนี้สำคัญนะคะ เป็นชื่ออย่างเป็นทางการมีหนึ่งเดียวในโลกนะคะนักศึกษาจะเห็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ จริงๆเป็นภาษาลาตินนะคะ แต่เขาใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะไหนๆก็มาตรงหน้านี้แล้วครูบอกไว้เลยตัวนี้เห็นไหมคะ ใช้ตัวพิมพ์ มีพิมพ์ใหญ่เพียงตัวเดียวนอกนั้นเป็นตัวพิมพ์เล็ก ประกอบด้วยคำสองคำหรือชื่อสองชื่อเห็นไหมคะชื่อที่หนึ่งกับชื่อที่สองนี้เขียนเว้นวรรคนะคะ เขียนเว้นวรรคนะคะ แยกจากกันหนึ่งวรรคนะคะ ชื่อแรกเมื่อกี้นี้เราเรียกว่าชื่อ genus หรือ generic name ชื่อที่สองนะคะ เราเรียกว่า specific epithet อันนี้เป็นชื่อที่ระบุลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เฉพาะเจาะจงนะคะ การตั้งชื่อที่แบบมีคำสองคำหรือมีชื่อสองชื่อต่อกันอยู่แบบนี้ เราเรียกว่าการตั้งแบบทวินาม หรือ binomial nomenclature นะคะ ซึ่งบิดาของการตั้งชื่อแบบนี้ หรือว่าผู้คิดค้นขึ้นมาครั้งแรกก็คือท่านคาโรลัสลินเนียสนะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์จะมีอีกแบบสามแบบก็มี trinomial nomenclature หรือโดยเฉพาะทางพืชเห็นได้ชัดเจน มีมากกว่าสองอีก เราเรียกว่า polynomial nomenclature ซึ่งมันจะมีหลักการการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์อีกว่าจะต้องไม่เกินกี่คำอะไรพวกนี้นะคะ จะต้องไม่เกินกี่คำจะต้องไม่สั้นกว่ากี่คำจะต้องเป็นคำที่สุภาพ kiss me kiss เนี่ยนี่ไม่ได้นะคะ หรือว่ายาวเป็นสามบรรทัดเลยไม่ได้นะคะ ซึ่งมันจะมีวิธีของมันโดยเฉพาะอีกนะคะ แต่อันนี้ก็ถือเป็นชื่อวิทยาศาสตร์เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ชื่อวิทยาศาสตร์แรกเริ่มนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถูกคิดค้นโดยท่านลินเนียสนะคะ แต่ทั้งนี้ในวิชานี้นะคะ เราจะเรียนแบบทวินามคือคำสองคำนะคะ ถ้ามันเป็นไตรนามนะคะ หรือ trinomial nomenclature อันนี้ก็ต่ำลงกว่าระดับสปีชีส์นะคะที่เราเรียกว่าถ้าเป็นคนก็เรียกว่าเชื้อชาติ ถ้าเป็นพืชก็เรียกว่าสายพันธุ์นะคะ ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ ชื่อวิทยาศาสตร์เป็นภาษาลาติน เพราะอะไร ภาษาลาตินเป็นภาษาที่ตายแล้ว คือเขาไม่ใช้แล้ว ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ตายคือยังใช้กันอยู่ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนคือคำว่าแก๊ส เมื่อก่อนเราใช้ก๊าซ เดี๋ยวนี้พจนานุกรมเปลี่ยนอีกแล้ว ปรับปรุงอีกแล้วนะคะ ทั้งนั้นถ้าภาษาลาตินเป็นภาษาที่ตายแล้วเขาไม่ใช้กันแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกนั้นชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือมีอยู่หนึ่งเดียวในโลกชื่อไหนก็ชื่อนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ประกอบด้วยคำสองคำ คำที่หนึ่งหรือชื่อที่หนึ่ง ตัวนี้เราเรียกว่าชื่อ genus หรือ generic name อันนี้เราเรียกว่า specific epithet ก็คือชื่อที่ระบุชนิดที่เฉพาะเจาะจงนะคะ เวลาเขียนต้องเขียนเว้นวรรคนะคะ เวลาขีดเส้นใต้นะคะ ถ้าเราเวลาเขียนชื่อวิทยาศาสตร์ถ้าไม่เขียนด้วยตัว N นะคะ ก็เขียนด้วยตัวตรงแต่ต้องขีดเส้นใต้ และต้องขีดแยกจากกันระหว่างชื่อ genus กับ specific epithet ไม่ใช่หรือนี่ไม่ใช่นะคะ เห็นไหมคะ ชื่อวิทยาศาสตร์ ใช้อักษรอังกฤษตัวพิมพ์นะคะ ขึ้นต้นตัวเดียวเท่านั้น ชื่อ genus นะคะ เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ นอกนั้นเล็กทั้งหมดแม้กระทั่งชื่อของ specific epithet นะคะ ยังเขียนด้วยตัวพิมพ์เล็กนะคะ เวลาเขียนเขียนด้วยตัว N หรือเขียนตัวหนาหรือขีดเส้นใต้ แต่เวลาขีดต้องขีดให้แยกกันนะคะ ระหว่างชื่อ genus กับชื่อ specific epithet นะคะ ลักษณะที่ใช้ในการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นหมวดหมู่ ใช้ลักษณะไหนบ้าง หนึ่ง ดูลักษณะภายนอก ดูลักษณะภายในก็คือดูโครงสร้างภายใน ถ้ามันเหมือนกันเอาไว้ด้วยกัน เอาไว้ในหมวดหมู่เดียวกัน หมวดหมู่ใกล้เคียงกัน ข้อที่สองแบบแผนการเจริญเติบโตและโครงสร้างระยะตัวอ่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดไหนมีแบบแผนการเจริญเติบโต และโครงสร้างในระยะตัวอ่อนเหมือนกัน ก็เอาไว้ในหมวดหมู่เดียวกัน หรือหมวดหมู่ที่ใกล้เคียงกันนะคะ ลักษณะที่สามได้แก่ซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตที่ค้นพบ ซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดใดใกล้เคียงกัน ก็เอามันไว้ในหมวดหมู่ใกล้เคียงกันหรือหมวดหมู่เดียวกันนะคะตามลักษณะที่มันใกล้เคียงใกล้เคียงมากใกล้เคียงน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อไปลักษณะที่ 4 ลักษณะที่ใช้ในการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตก็คือใช้โครงสร้างของเซลล์และออร์แกเนลนะคะลักษณะที่ 5 ก็คือลักษณะสรีรวิทยาและการสังเคราะห์สารเคมีของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆนะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดใดเหมือนกันเอาไว้ในกลุ่มเดียวกันนะคะ หรือกลุ่มใกล้เคียงกันและข้อที่ 6 คือลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ถ้าสิ่งมีชีวิตชนิดใดมีลักษณะทางพันธุกรรมใกล้เคียงกัน ก็เอามันไว้ในหมวดหมู่เดียวกันหรือใกล้เคียงกัน ตามลำดับชั้นของการจัดจำแนกนะคะ ลำดับชั้นในการจัดจำแนกหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิต เราเรียกว่า taxonomic category นะคะ หรือ taxonomic hierarchy นะคะ ที่เราเรียนกันในที่นี้จะมี 7 ลำดับนะคะ ลำดับแรกเลย อาณาจักร ลำดับที่2ไฟลัมหรือ division ลำดับที่3 class ลำดับที่4 order ลำดับที่5 family ลำดับที่6 genus และลำดับที่7 species ตามความเหมือนนะคะ เหมือนในเมื่อกี้ที่คุณสมบัติในการจัดจำแนกเราดูอะไรบ้าง ตามความเหมือนนะคะ อาณาจักรโอ้ใหญ่หน่อย ความคล้ายคลึงกันของสิ่งมีชีวิตจะคล้ายคลึงกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไฟลัมก็คล้ายคลึงกันมากหน่อย คลาสก็คล้ายคลึงกันมากขึ้นมาอีก ออเดอร์ก็คล้ายคลึงกันมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งสปีชีส์สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสปีชีส์เดียวกันจะมีความคล้ายคลึงกันมากอ้าวแล้วคล้ายคลึงกันมากขนาดไหนคะ สืบพันธุ์แล้วได้ลูกหลานที่ไม่เป็นหมันนะคะ สิ่งมีชีวิตใดนะคะ สืบพันธุ์กันแล้วได้ลูกออกมา แต่ลูกเป็นหมัน นั่นเราไม่ถือว่าสิ่งมีชีวิตชนิดทั้งสองชนิดนั้นเป็นสปีชีส์เดียวกัน เช่น ม้ากับลา ผสมพันธุ์กันแล้วได้ลูกออกมาคือล่อ ล่อเป็นหมัน ม้ากับลาจึงอยู่คนละสปีชีส์นะคะ ถึงแม้ว่าลักษณะโครงร่างมันใกล้เคียงกัน มันอยู่ด้วยกัน เอาแล้วว่าอยู่ด้วยกัน ถึงเวลาจะผสมพันธุ์กันแล้ว มันก็ผสมพันธุ์กัน ได้ลูก แต่ลูกเป็นหมันนะคะ เอาล่อกับล่อมาผสมกัน เป็นหมันนะคะ ไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ต่อไปได้นะคะ ถ้ามันสืบพันธุ์ต่อไปไม่ได้ สิ่งมีชีวิตนี้นั้นจะอยู่ในจะอยู่โทษทีจะอยู่ต่างสปีชีส์กันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยนะคะ ที่ครูยกอันนี้มาเยอะเลย ยกมาให้ดูหลาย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 รูปเลย หลายหลายรูปแบบวิธีเขียนเลย เพื่อให้นักศึกษาคุ้นชินนะคะ จะได้รู้ว่า อ๋อ taxonomic category มันเป็นยังไง มันเป็นแบบเนี้ย เป็นลำดับชั้นนะคะ ของการจัดหมวดหมู่ ตั้งแต่เหมือนกันอย่างคร่าวๆ ก็คืออาณาจักร แต่ถ้าเป็นสปีชีส์จะเหมือนกันมากนะคะ ที่ครูได้กล่าวไปแล้วนะคะบางทีก็เขียนลักษณะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรูปพีระมิดแยกจากกัน หรือจะเป็นรูปถ้วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแฉกขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เอามาให้ดูหลายรูปแบบเลย ทีนี้ดูนะคะลูก taxonomic category ดูนะคะลำดับหมวดหมู่ในระดับ Kingdom หรืออาณาจักรที่ในตัวอย่างนี้คือ Animal Kingdom สุนัขดูสุนัขนะคะ สุนัขบ้าน สุนัขป่า สุนัขจิ้งจอก สิงโต หนู นก กุ้ง อยู่ใน Kingdom เดียวกัน ก็คืออาณาจักรสัตว์ พอมาถึงไฟลัมนะคะ กุ้งจะไม่ได้อยู่ไฟลัมเดียวกับนก หนู สิงโต สุนัขแหละนะคะ กุ้งออกไปอยู่อีกหนึ่งไฟลัมแหละนะคะ เพราะอะไร มันไม่มีกระดูกสันหลัง พวกนี้มีกระดูกสันหลังอยู่ในไฟลัมคอร์ดาตาแต่กุ้งอยู่ในพวกเดียวกับแมลงไฟลัมอาร์โทรโพดา มาดูระดับคลาสเห็นไหมคะ ความเหมือนกันจะเริ่มมากขึ้นแล้ว นกแยกออกไปแล้วนะคะ เพราะอะไร นกลักษณะของมันขนเป็นขนนก ไอ้นี้ขนแบบผมนะคะ มีระยางสองคู่แต่อีกคู่หนึ่งไปเป็นปีกนะคะ นกก็อยู่ใน class Aves นะคะ อันนี้อยู่ใน class Mammalia เลี้ยงลูกด้วยนม นกก็ไม่มีนมอีกนะคะพอถึง order Carnivora นะคะ Carnivora ก็คือสัตว์ที่มีเขี้ยว หนูแยกออกไปแล้ว เป็นพวก rodent ละนะคะ พอถึงระดับ Family นะคะ Canidae Canidae มีแค่พวกสุนัขสุนัขจิ้งจอก พวกสุนัขบ้านนะคะ อันนี้คือเราสามารถจะอะไร คือมันจะใกล้เคียงกับสุนัขบ้านแหละนะคะ สามารถนำมาเลี้ยงได้แหละนะคะ พอถึง genus Canine เหลือแค่สุนัขจิ้งจอกกับสุนัขบ้านนะคะ พอถึง species Canis lupus นะคะ เหลือแค่สุนัขบ้านอย่างเดียวนะลำดับมันจะใกล้เคียงกัน ถ้าเอาสุนัขบ้านกับสุนัขบ้านผสมพันธุ์กันไอ้บ้านนี้ไปผสมพันธุ์กับบ้านนี้ได้ลูกออกมา ลูกไม่เป็นหมัน คือจะต้องมีหลานได้นะคะ อย่างนี้ถึงเรียกว่าอยู่ในสปีชีส์เดียวกันค่ะ อันนี้เป็นของคนนะคะ ในภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงของคนนะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์ของคนคือ Homo sapiens นะคะ แต่ถ้าชื่อสามัญของคนก็คือ human นะคะเนี่ยมีลักษณะที่มันครูก็เอามาให้ดูเพื่อให้นักศึกษาคุ้นชินเนาะ ปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ เรา แบ่งสิ่งมีชีวิตที่จะเรียนในวิชานี้นะคะ ออกเป็น5อาณาจักร ถ้าปัจจุบันจริงๆเป็น3โดเมน 6 kingdom แต่ตอนนี้เราเอาแค่5อาณาจักรพอนะคะ อาณาจักรแรกได้แก่อาณาจักรมอเนราหรือโมนีรา นะคะ อ่านยังไงก็ได้ อาณาจักรที่2อาณาจักรโปรติสตา อาณาจักรที่3อาณาจักรฟังจาย อาณาจักรที่4อาณาจักรพืชและอาณาจักรที่5อาณาจักร นะคะ ทบทวนนะคะเราทบทวนกันนะคะทบทวนแค่นี้นะคะ1ต้องรู้คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต2รู้ถึงชื่อของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็รู้ว่าปัจจุบันเนี้ยเขาที่เรียนในวิชานี้นะคะแบ่งออกเป็น กี่อาณาจักร นะคะเรายังไม่พูดถึง5อาณาเรายังไม่พูดถึง6อาณาจักรนะคะเอาแค่5อาณาจักรก่อนนะคะเพื่อเป็นการ อะไรนะ ฟื้น นะคะฟื้นหรือปูพื้นฐานก่อนนะคะวันนี้เราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืม ทำแบบทดสอบนะคะแล้วก็ ส่งมาที่ ครูก็ได้หรือท่านอาจารย์วิสาชนก็ได้นะคะ งั้นเราจบบทเรียนนี้ทบทวนกันแค่นี้ก่อนนะคะถ้าใครสงสัยยังไงก็สามารถที่จะ ไลน์มาถามได้นะคะหรือติดต่อมาถามได้ ค่ะงั้นวันนี้เราจบกันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย